กูฝันว่ากูอยู่นี่ล่ะ อีแหล่มาเลยว่าแม่ เจ้าคือบ่ไปเบิ่งพ่อใหญ่บุญศรี เอาไปเบิ่งเฮ็ดหยัง เอ้ย พ่อใหญ่บุญศรีตาย มันว่า อยู่ไสเดี๋ยวนี้ ไผว่า ข่อยนี่ละ ข่อยมาเดี๋ยวนี้ คนกำลังสิหลั่งมา พะนะว่า คนกำลังสิหลั่งมาเฮือนเพิ่น เอ้า เพิ่นย่างมานี่อยู่มื้อเช้านี่แม่แหละ เพิ่นนุ่งเสื้อแขนสั้นกุยแฮงเด้ นุ่งผ้าขาสั้นย่างมานี่ แต่ว่ากูบ่ได้ถามเพิ่นดอก บัดนี้คือสิว่าตายเลยว่า เพิ่นว่าตายแม่น มันไปทำงานมาว่าซั่นเถาะ ยามมื้อเช้านั่นแหม ก็ส่ำนี้แหล้ว
ฝัน
เออ
ฝันเนียน
เออ ฝันว่าแต่มันบอกกู
โอ้ ไอ้แหล่ผู้บอก
เออ มันบอกกูว่าแม่เจ้าคือว่าไปเบิ่งพ่อใหญ่บุญศรี ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง มื้อเช้าลาวย่างมานี่อยู่ กูว่า เพิ่นตายแม่ ตายแต่หึง ผู้ใดว่า ข่อยนี่ละว่า ข่อยมากายมาเดี๋ยวนี้ คนกำลังหลั่งมาเฮือนเพิ่น ว่าจั่งซี้ ก็จบย้อนตั๊ว
ธรรมดากับบ้านเลขที่เพิ่นก็ไปถามมาแล้วนะครับ บ้านเลขที่ 109 หมู่ 3 ยายมักตัวใดบ้านเลขที่เนี่ย มัก 09 บ่ มักตัวใด
กูบ่มักเลย
มักแต่อายุบ่
อ่ะ กูบ่มัก
ยายมักตรงไหนบัดน่ะ มักอายุ อายุลาวเนาะ ก็ไปสอบ ผมไปถามมาแล้วอันเนี่ย ถามอายุลาวแล้ว อายุก็คือ พ.ศ. 2480 2480 ลบแล้วก็สิ 87 ปีแล้ว เป็น
เอา พ.ศ. กับอันนั้น กับอายุ
กับ พ.ศ. เกิดได้
เออ
โอ้ พ.ศ. เกิดก็ 080
เออ นั่นล่ะ
เอาสองอันสองวงนี่เนาะ
เออ นั่นล่ะ ตามนั้น
เอายายตีให้แล้วเด้อพี่น้องนะครับ ก็เป็นว่าฝันเกี่ยวว่าคนมางานศพพ่อบุญศรีหลายๆ เนาะแม่เนาะ
บ่แม่นมาหลาย
ข้าวเม่าเด้อ ไข่นกกระทาบ่
บ่ คนก็จั่งบ่ทันได้มาน้อยมาหลายดอก แต่ว่า อีแหล่ว่าคนกำลังสิเริ่มมา เจ้าคือว่าไปแม่ไปหยัง ไปเบิ่งพ่อใหญ่บุญศรีลาวตาย เพิ่น เอาตายจั่งใด มื้อเช้าลาวมานี่ ลาวย่างไปนี่ กูหังบ่ได้ถามลาว เลยว่าจั่งซี้ ลาวก็ดีๆ อยู่ดีๆ จั่งใด ลาวตายแม่ เอาคือว่าลาวตาย ผู้ใดว่า ข่อยว่า ข่อยมาเดี๋ยวนี้ ข่อยเห็นนั่นคนยืนอยู่หั่น ข่อยเลยถาม เพิ่นเลยว่าพ่อใหญ่บุญศรีตาย ว่าจั่งซี้ คนกำลังมา มันว่าจั่งซี้ จักว่าน้อยว่าหลายว่าซั่นเถาะ
อ๋อ บ่รู้ว่า
ส่ำนั่นล่ะ ครับ เออ กูเลยว่า เอาคือฝันสั้นๆ แต่ว่า
ฝันละตีได้ยาย
หยังก่อ
ฝันช่วงไหน
ฝันยามใดวะติ
เออ
ฝันยามก่อนสิแจ้งนี่ล่ะ
ก่อนสิแจ้งเนาะ ฝันจำได้คักแน่ๆ เนาะ ยายนางวันนี้เนาะ
ก็ได้ส่ำนั่นล่ะ ฝันส่ำนั่น สั้นๆ ส่ำนั่นก็จื่อได้ส่ำนั่น
งวดก่อนแม่เฒ่าฝันว่ายายตาย มันออกอายุยาย
67
เออ มันออก 67 ยายอายุ 76 เลขออก 67 งวดนี้จะฝันว่าพ่อบุญศรีตาย ก็อย่าถิ่มเลขอายุนะพ่อยายเนาะ ซั่นเนาะ
เออ
อายุยายเลยว่ามักอายุมางวดเนี่ย กับ พ.ศ. เกิด ส่ำนี้เนาะ
ส่ำนั่นล่ะ
แต่ว่าเลขบ้านหมอรวยก็ลงให้อยู่เด้อพี่น้องนะครับ เลขบ้านให้พี่น้องเอฟซีถาม แต่ว่ายายนี่เพิ่นว่าวงไว้เลย สีแดงโลดเพิ่นว่า แต่หมอรวยก็วงให้แล้วเด้อนะครับ เป็นตัวเลขอายุกับ พ.ศ. เกิดนะครับ ก็บวกลบคูณหารให้เรียบร้อยนะครับ
ใส่สมุดตำรา
ตำราเด้อ เอาก็บ่ลืมถือมานำยายมื้อนี้
อ๋อ มันออกวันที่อีหยัง
อ๋อ ออกมื้อนี้ ออกวันอันจันทร์
ออกวันจันทร์
เออ
ออกวันจันทร์ วันออก
วันจันทร์น่ะ
จันทร์
เดือน 7 แล้วแต่เขา เดือน 7 เดือน 1 เหรอ วันจันทร์นะครับ เอานะครับ ก็
วันจันทร์
ถึงมาเลยโชว์ตัวเลขเด้อนะครับ ก็สรุปว่าแม่ปันนะครับ
คันมันอิทธิพลมันก็ต้องมีหนึ่งนำ เลขสามตัวเนาะ
ครับ แม่ปันก็ว่านะครับ งวดนี้ฝันเกี่ยวว่า ลูกสาวมาบอก เรื่องงานมาบอกว่าพ่อบุญศรีเสียชีวิต คนกำลังมาบ้านเพิ่นนะครับ เลยไปสืบแล้วนะครับ บ้านเลขที่ 109 หมู่ 3 หมอรวยก็ตัด 10 09 19 นะครับ อายุพ่อบุญศรีก็คือ 87 ปีนะ ตัวแรกเขียนงามแล้ว ตัวใหม่เด้อพี่น้อง 87 ตัวใหญ่งามๆ วงปากกาสีแดงนะครับ แล้วก็ พ.ศ. เกิดคือ 2480 นะครับ ยายว่ามักสองอย่างนี่แหละ มักแต่อายุกับ พ.ศ. เกิดนะครับ ก็เลยวงให้แม่ปันแล้วเด้อนะครับ ในทางวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าฝันว่าคนเสียชีวิตมักออกอายุนะ แต่เก่า
ก็มักออกจังซั่นล่ะ
มักออกซั่นแน่เนาะยายนะ บ่ตีเป็นอื่นเลยเนาะ
บ่แล้ว
ตีแต่ 87 กับ 80 เนี่ยเนาะ วงให้พร้อมเด้อพี่น้อง วันนี้อย่าพลาดเด้อครับเด้อนะครับ วันนี้ถือว่ายายฝันดี ฝันแจ้งแล้วนะวันนี้ ฝันได้จักมื้อแล้วยาย
มันโห คืนวาน
อ๋อ คืนวานว่ะ มันจะฝันคืนวานเนาะ
มันคืนวาน
ยายเอาไปเสี่ยงบ่เนี่ย
ฮะ
สิเสี่ยงเลขเสี่ยงเบอร์มั้งวะ
บ่ดอก
บ่เสี่ยงหรอกเด้ แต่ก็บ่เสี่ยงเดียว
แต่ก็บ่ได้เสี่ยงจักเทื่อเลยล่ะ คันมันสิแม่นก็แม่น
แม่นก็แม่นโลดเด้อแต่ก็ นี่แหล้วงวดแม่ปัน แม่เฒ่าฝันเกี่ยวเจ้าก็จังๆ สิแหล้วงวดว่าเนาะ วันนี้จังๆ อีกแล้วแม่เนาะยายเนาะ อ้าว ให้เอฟซีชมมานำคุณยายเด้องวดนี้นะครับ ให้คุณยายได้ค่าหมากกะพลูจักเทื่อเนี่ย <laughs> จ่มแล้วคุณยาย <laughs> อ้าวนะครับ เพิ่นก็คือว่าแล้วเนาะครับ วัดมีวัดเข้าวัดบ่เข้าเนาะ
แต่พัดมันก็ธรรมดา เฮาฝันมันก็บ่แม่นสิอิหยังนักหนาเด้
ครับ
มันโทรมันก็เข้า บ่โทรมันก็บ่เข้า มักก็ซื้อ แต่ว่าพ่อใหญ่บุญศรีนี่ แต่พัดเกิดมาบ่เคยฝันเกี่ยวเพิ่นจักเทื่อนะ
เอาแม่นบ่ยาย
ฝันเทื่อเดียว แต่ว่าฝันเกี่ยวพ่อใหญ่ขังกับพ่อใหญ่ล้านอยู่ ขังบ่เอา เพราะว่าฝันยามใดเลขมื้อนั้นสิบัง แม่นเฮาตีถืกก็บังอยู่ตัวหนึ่ง บ่หลุดก็เกิน พ่อใหญ่ขังนี่
พ่อใหญ่ขัง
เออ ยายตุก็ว่าคือกัน บ่ถืกดอก อย่าไปนั่น ว่าซั่นว่า
ตัวดีเด้อ
เออ ว่าเป็นบังไว้
ว่าไง เสียงสดหน่อยหนึ่ง
เออ
ตีบ่เป็นก็บ่ได้
ขนาดตีถืกเนี่ยนั่งไปอยู่อัน
เออ
ผิดตัวหนึ่งจังซี่แหม
เออ
อยู่หลังอยู่หน้าไปจังซี่แหม
เออ แต่พ่อใหญ่บุญศรีนี่บ่เคยฝันเกี่ยวเลยเนาะยายเนาะ
บ่เคยฝันจักเทื่อ
เออ
ยังได้ยังไปฝันเกี่ยวเพิ่นซั่นเด้ว่า
มันเพิ่นสิให้โชคบ่งวดนี้พ่อขัง <coughs> เออ มันพ่อบุญศรี มันโดนยายฝันเกี่ยวแล้วเนาะ
เฮ้ย แต่พัดเกิดก็ฮอกก็ฝันเทื่อเดียว
<laughs>
ฝันแล้วก็ว่า ก็อยู่นี่ละ นี่แหละมา เลิกงานมา มันเลยถามว่าแม่ เจ้าคือบ่ไปอั่นเบิ่งพ่อใหญ่บุญศรี เอาไปเบิ่งพ่อใหญ่บุญศรีเฮ็ดหยัง เลยว่า
ไอ้สามตัวนี่มักเอาหยังใส่ยาย
หึ
สามตัวนี่มักเอาหยังใส่ มักหนึ่งวะ มักหยัง
โอ้ย แล้วบ่
บ่มัก
บ่อยากเอาใส่ไว้เลย
มันต้องแกล้งเนาะ
เออ
เอา 87 ไปเลยเนาะ
สองตัวนี่ละ
สองตัวนี่เนาะ อ้าว ก็สรุปนะครับ ว่าวันนี้
สองตัวมันแข็งๆ เลย
ครับ สรุปว่าวันนี้แม่ปันฝันนะครับ ว่าลูกสาวเลิกจากโรงงานมานะครับ มาบอกว่าพ่อบุญศรีเสียชีวิตนะครับ คนกำลังไปงานเพิ่นนะครับ ไปบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเสียนะครับ กำลังสิเตรียมตัวพากันไปนะครับ แม่ปันก็ตื่นขึ้นนะ เพิ่นว่าซั่นนะครับ เพิ่นก็เลยบอกหมอรวยไปตามแนวทางมาให้นะครับ เป็นเลขบ้านกับเลขอายุ พ.ศ. เกิดนะครับ นะครับ สำหรับว่าแม่ปันฝันว่าพ่อบุญศรีเสียชีวิตเด้อนะครับ ในวันนี้ บ้านเลขที่ 109 หมู่ 3 นะครับ หมอรวยก็ตัดให้ 10 09 19 นะครับ แต่ว่าแม่ปันเน้นอีหลี คืออายุ 87 ปีนะครับ พ.ศ. เกิดคือ 24 80 เน้น 80 เด้อพี่น้อง เน้นสองอย่างเนี่ยนะครับ แม่ปันว่าในงวดนี้ ว่าสามตัวเพิ่นก็บ่เอานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมัก 87 กับ 80 ส่ำนี้ล่ะเพิ่นว่า เอาแคนๆ โลด จะไปหลายตัวเพิ่นว่านะครับ เอานี่เด้อพี่น้อง เลขเน้นแม่ปันนี่ล่ะในงวดนี้นะครับ เพิ่นว่าเอาเน้นๆ นี่ล่ะ อายุกับ พ.ศ. เกิดส่ำนี่ล่ะเพิ่นว่านะครับ เอฟซีก็ขอโชคให้หมานนำแม่ปันในวันนี้เด้อนะครับ หมอรวยก็มาตามให้แล้ว แบบด่วนๆ เด้อนะครับ ฝันดีคักงวดนี้ ห้ามพลาดเด้อพี่น้องนะครับ ฝันแบบนี้เพิ่นว่าฝันเห็นคนตอกคนตายนี่มักออกอายุนะครับ วันนี้แม่ปันก็
เอาซื้อไว้แต่หลายมื้อจังบ่ได้ว่าเครื่องค่า ผู้ใดสิซื้อ
แม่นอยู่เลยยาย มันอั้นไว้
จ่อมาแล้วเป็นจังซั่นโลด
เป็นจังซั่น
ขายเลขบ่ตัวละหลาย ขายตัวละน้อยๆ จริงๆ มันก็ถ้าอั้นไว้
<laughs> เจ๊หลายขายหน่อยๆ เด้อ อื่นบ่อยากให้ซื้อเด้อ
เออ นี่แหละงวดมึงว่าฝันว่าแม่เฒ่าฝันว่ากูตายน่ะ
เออ
กูก็ฝันว่ากูตายเด้
เด้
พอ